โรงเรียนเนรมิตศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโอโล อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่เขตบริการ 2 ตำบลคือ ตำบลโอโล ได้แก่ บ้านค้าว บ้านโนนตุ่น บ้านโอโล บ้านโนนดินจี บ้านนกเขาทอง บ้านห้วยพลวง บ้านหนองตะไก้ และตำบลกุดยมได้แก่ บ้านเรือ บ้านโนนข่า บ้านกุดยม บ้านโนนสาทร และบ้านโนนฟักทอง โรงเรียนเนรมิตศึกษา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2475 เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 311 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน บริหารงานโดย นายบรรพต กาญจนสีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนเนรมิตศึกษา และนางจุฑารัตน์เต็มแสง รองผู้อำนวยการโรงเรียนเนรมิตศึกษา ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเนรมิตศึกษา คุณครูออนจิรานิ่มอนง คุณครูประจำชั้นระดับชั้นอนุบาล 2 คุณครูลัดดาวันรือชา คุณครูประจำชั้นระดับชั้นอนุบาล 3 คุณครูพนิดาเครือผักปัง คุณครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูสุรีดาแก้วอาจ คุณครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คุณครูณัฐภูมินทร์ยงเพชร คุณครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คุณครูวิไลวรรณสวัสดิ์ คุณครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูจินวรันภูลคอนสาร คุณครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูสุกัญญาเลิศล้ำ คุณครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คุณครูออสขันเขียว คุณครูประจำชั้นร่วมระหว่างชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คุณครูปริญญาพรเอี้ยงทอง คุณครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 คุณครูดาวิกาอารีการกุล คุณครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 คุณครูปาริสาผ่องพันงาม คุณครูประจำชั้นร่วมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 คุณครูชวนกคุณประทุม คุณครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 คุณครูทิวาพรก้อนเงิน คุณครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 คุณครูไข่มุกแนวประเสริฐ คุณครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 คุณครูชุติชัยศรีพลไกร คุณครูประจำชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 คุณครูอนุรัตน์อุตสาห์ คุณครูประจำชั้นร่วมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คุณครูภานุนินศิลา คุณครูอัตราจ้าง และคุณครูชวนชิดหมู่โสพล คุณครูธุรการ ปรัชญาของโรงเรียน มีคุณธรรม นำวิชา พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ โรงเรียนเนรมิตศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญา พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรมไทย ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ข้อมูลอาคารสถานที่ มีอาคารเรียนทั้งหมด 6 หลัง ประกอบด้วย อาคาร 1 ชั้นล่าง ประกอบด้วยห้องธุรการ ห้องผู้อำนวยการ และรองผู้อำนวยการ ห้องพยาบาล และชั้นบนมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ 2 ห้อง และห้องเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อาคาร 2 ชั้นล่าง ประกอบด้วย ห้องคหกรรม และห้องเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชั้นบน เป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 อาคาร 3 ชั้นล่าง เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์กีฬา ชั้นบน เป็นห้องสมุดและห้องศิลปะ อาคาร 4 เป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อาคาร 5 เป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อาคาร 6 เป็นอาคารเรียนของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 มีสนามเด็กเล่น บริเวณด้านข้างของอาคารอนุบาล สนามฟุตบอล สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล และสนามเปตอง อาคารอเนกประสงค์ หรือหอประชุมเนรมิต เพื่อทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน มีโรงอาหารสำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และโรงอาหารสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พร้อมด้วยสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน มีอาคารโรงน้ำเพื่อผลิตน้ำดื่มเนรมิต มีที่จอดรถสำหรับรถจักรยานและรถมอเตอร์ไซค์ อาคารโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบด้วย ห้องอุ่นใจ คลินิกเสมารักษ์ งานป้องกันเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติด โรงเรียนเนรมิตศึกษาได้จัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และมีกิจกรรมต่างๆมากมายภายในโรงเรียนเพื่อเพิ่มทักษะชีวิตให้แก่นักเรียน ดังต่อไปนี้ การเลือกตั้งประธานสภานักเรียน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตย เริ่มจากภายในโรงเรียน กิจกรรมด้านดนตรีและนาฏศิลป์ของนักเรียน โดยโรงเรียนเนรมิตศึกษา มีการจัดตั้งชมรมวงโยธวาทิต ชมรมนาฏศิลป์ และได้ฝึกซ้อมการแสดงต่างๆ เพื่อนำนักเรียนไปร่วมแสดงในงานสำคัญของชุมชน เช่น งานวันเด็ก งานวันลอยกระทง กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น มีการเรียนการสอนทำขนม อาหารไทย และการทำเบเกอรี่ การทำเหรียญโปรยทาน การทำดอกไม้จันทน์ การจับผ้า การทำงานใบตอง การผลิตน้ำดื่มเนรมิต เพื่อนำไปจำหน่ายที่สหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน และนำไปมอบในงานบุญต่างๆของชุมชน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเนรมิตศึกษา ได้นำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน จากปราชญ์ชาวบ้าน เกี่ยวกับการปลูกพืชชนิดต่างๆ เรียนรู้การทอผ้าจากกลุ่มแม่บ้านในชุมชน และมีการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมทำนา เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ขั้นตอนต่างๆในการทำนา ตั้งแต่การลงแขกดำนา จนกระทั่งการลงแขกเกี่ยวข้าว มีบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ ปลูกผักปลอดสารพิษ และนำไปประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนอีกด้วย กิจกรรมการออกกำลังกาย เช่น การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน และกีฬาของกลุ่มโรงเรียนในตำบลโอโล มีการเต้นแอโรบิก โครงการกินผักขยับพุง โครงการโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายก้าวท้าใจ ชุมนุมกระโดดเชือก ชุมนุม cover dance กิจกรรมวิชาการ เช่น การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเพื่อบังคับให้หุ่นยนต์ทำงานตามคำสั่ง รางวัลความภาคภูมิใจของโรงเรียนเนรมิตศึกษา ปี 2561 ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปี 2562 ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี 2564 ได้รับรางวัลระดับประเทศ โครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียน ระดับประถมศึกษา จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ปี 2564 ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ผ่านเกณฑ์ในระดับมาตรฐาน จากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปี 2564 ได้รับเกียรติบัตร เป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา นิเทศภายใน PDCA ที่ประสบผลสำเร็จ เป็นแบบอย่างได้ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ปี 2564 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ในโครงการพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสุขภาวะ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายจังหวัดชัยภูมิ ต้นแบบ ลดอ้วน ลดพุง ลดโรค ด้วยผักผลไม้ปลอดภัย จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ปี 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงระดับประเทศ ผลงานสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่ ชื่อผลงาน ช้อนอัจฉริยะสำหรับผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2566 ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ในการจัดทำผลงานวิชาการสู่การปฏิบัติบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีประสิทธิภาพอย่างดีเยี่ยม ตามโครงการโมเดลพร้อมใช้ จากสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง โรงเรียนเนรมิตศึกษา ได้รับรางวัลระดับชาติ ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน 6 รางวัล ดังนี้ 1. ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันการประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขัน ขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 4. ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในการแข่งขันการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 5. ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในการแข่งขันเดี่ยวซอด้วง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 6. ได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขัน การจัดการค่ายพักแรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเนรมิตศึกษา ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ที่ทำให้โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างดียิ่ง เสมอมา ขอขอบพระคุณค่ะ